นี่แหละจ้าผลงานมื้อนี้ เห็ดเผาะ ได้พอแกง ผู้ใดอยากไปเก็บก็ไปโลดเด้อ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย
บอกหม่องเลย
บ้านอีหยังบุ บ้านนาเบนจ้า บ้านโศกใหม่ ภูมีหลายลูกบ่อึดหม่องเก็บ
เอาคาดกวาดก็มี
บางหม่องเขาเจ้าว่าเอาคาดกวาดก็มี
ไปสายก็เลยได้ฮอดแต่น้ำเย็น
มื้อนี้แอดมินไปสายไปสวย ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ได้พอแกง พอได้แกงกินกับไปจังหันวัด มีแต่ดอกใหญ่ๆ อ่อนๆ สิแกงกินแลงนี่ล่ะจ้า มาเด้อ มากินนำกัน